ผมนายปรีชาดำรงเกียรตินายอำเภอเทพารักษาราชการแทนปลัดจังหวัดสงขลา ในฐานะหัวหน้าสำนักงานศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสงขลา รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เสี่ยงพื้นที่สาธารณะ ที่เป็นแหล่งมั่วสุมอย่างต่อเนื่องเชิงปฏิบัติการ เจ้าของสถานบริการและสถานประกอบการขึ้นเพื่อการและสถานประกอบการ ภายหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมคาดว่าผู้เจ้าของสถานบริการสถานประกอบการจากทุกอำเภอจำนวนทั้งสิ้นติดภาคเก้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดและที่ทำการปกครองจังหวัด
ก็ สมมุติว่ามาครบนะแต่บางส่วนก็ติดธุระนะ ต้องขอบคุณพวกเรา ที่ตั้งใจมาร่วมประชุมเพื่อมาพูดคุยกัน รับทราบนโยบาย นโยบาย ของรัฐ ว่าทำยังไงการแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะหน้าที่ของผู้ว่าไม่ใช่หน้าที่ของนายอำเภอไม่หน้าที่ของข้าราชการไม่ใช่หน้าที่ของปปสหรือหน้าที่ของคนใดคน ผมก็มีตาสองตาแล้วก็ใส่แว่นสองข้างมันกี่ตา ด้านบริการหรือ ด้านต่างๆที่ได้รับอนุญาต จะต้องรับที่ที่จะขายที่จะซื้อที่จะเสพก็ไม่ได้ให้ดำรงตำแหน่งปลัดจังหวัดของต้นไป เป็นต้นไป เราก็ได้เห็นว่าคน เห็นบอกว่าไม่ไม่ไม่มีใครหลับใช่ไหม มาตอนเช้าไม่มีหลับ ได้ ครับก็วันนี้ที่ผมบอกว่า เชิญในฐานะผู้
ทุกปีเหมือนกันคิดว่าน่าจะ คนเดิมๆนะครับเคยไปประชุม นะครับกับทางนะครับทางเชียงใหม่ นะครับก็ ก็เป็นเป็นแกนนำหมู่บ้าน นะก็จัดประชุม